สวัสดีค่ะ เรามาติว diagonal และ terminal กันนะคะวันนี้นะ terminal และ diagonal นะคะ เป็น pattern ของเทรนทั้งคู่นะคะเป็น pattern ฝั่งเทรนทั้งคู่นะคะ terminal เป็นฝั่ง impulse นะคะแล้วก็ diagonal ก็เป็นฝั่ง motif นะคะมาดูกันค่ะ ลักษณะของตำแหน่งที่เกิดก่อนนะคะ ตำแหน่งที่เกิดเรามาดูฝั่ง diagonal ก่อนนะคะ diagonal นะ diagonal มาดูว่าเกิดตรงไหนได้บ้าง diagonal ค่ะ เขาว่ากันว่าเกิดที่ปลายคลื่นและต้นคลื่นนะคะ ถ้าหากว่าเราเห็นลักษณะของวัฏจักรราคานะคะ เห็นวัฏจักรราคาแบบนี้นะคะ เราก็จะ เปลี่ยนนิดนึงนะคะเพื่อนๆอ่ะ เราก็จะเห็นลักษณะของ diagonal ค่ะ เกิดที่ต้นเทรนนะคะ ก็คือ0มา1ค่ะ แล้วก็เกิดที่ 4 ไป 5 ค่ะ แล้วก็เกิดที่ 0 มา A ค่ะ แล้วก็เกิดที่ B ไป C ค่ะ B ไป C นี่ตรงตำแหน่งของเกิด diagonal นะคะ ต้นคลื่นและก็ปลายคลื่นนะคะ ไปดูหน้าตาของ diagonal กันดีกว่าค่ะ หน้าตาของ diagonal นะคะ เขาจะเกิดเป็นลักษณะแบบไหนนะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ diagonal เนี่ยเขาก็จะเดินทางเป็น 1 2 3 4 5 เหมือนกันนะคะ ลักษณะของ diagonal ค่ะ 1 เขาจะยืดค่ะ 1 ยืด 4 หลับ 1 ค่ะ 3 นะคะ ไม่ยาวกว่า 1 5 นะคะ ไม่ยาวกว่า 3 นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ บางคนเขาก็จะบอกว่า เอ้ย มันเป็นลิ่มนะ อุ๊ย มันเป็นลักษณะของลิ่มแบบนี้อย่างนี้นะคะ เป็นลิ่มขึ้นไป สามเหลี่ยมหัวตั้งขึ้นไปแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็ลองมาดูซิว่าไม่สั้นไม่ยาวต่อกันยังไงนะคะ เราก็ลองเอา extension มาวัดดูค่ะ ถ้า 0 มา 1 มาที่ 2 extend แบบนี้ 3 ต้องไม่มากกว่า 100 นะคะextend ถัดไป 2 ค่ะ ไปที่ 3 และไปที่ 4 แบบนี้นะคะ 5 ต้องไม่มากกว่า 100 ค่ะ อันนี้เข้าคุณสมบัติของ diagonal นะคะ ถ้า diagonal นะคะ เกิดที่ต้นเทรน ถ้าเขาเกิดที่ต้นเทรนนะคะ แล้ว 5 ของเขาค่ะเพื่อนๆ 5 ของเขาไปทำผลงานแบบนี้นะคะ ไปมีการชนะแบบนี้นะคะ ชนะต่อมอฝั่งซ้ายมือแบบนี้ คู่อริฝั่งซ้ายมือนะคะ คุณสมบัติของ diagonal ค่ะ จะพาทุกอย่างมาที่โซนรับยานะคะ ก็คือ0ถึง2แบบนี้นะคะ โซนรับยาของเขาค่ะ จะมีการเดินทางของราคาลงมานี้นะคะ โดยที่ถ้า 5ทำผลงานแล้วก็โซนรับยาเอาอยู่ค่ะเพื่อนๆ เป็นการเก็บของไปต่อนะคะ ไปต่อเนาะ มาดูลักษณะไม่ทำผลงานกันบ้างนะคะ ไม่ทำผลงานนะคะ ไม่ทำผลงานก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นได้ 2 ช่องทางนะคะ เป็นได้ 2 แบบก็คือ ลงมานะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ ลงมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีการสะสมราคานะคะระดมต่อเพื่อชนะหัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเพื่อชนะตม.ทำผลงานเรียบร้อยค่ะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ diagonal แต่ยังไงก็ตามจะมาที่โซนรับยานะคะ แบบที่ 2 ค่ะ diagonal นะคะ ไม่ทำผลงานนะคะ เขาจะลงมาค่ะ โซนรับยาเหมือนกันนะคะทำลักษณะ พักตัวนะคะ เป็น flat C fail แบบนี้ลงไปเป็นซิกแซกขาลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะของ diagonal ไม่ทำผลงานนะคะ เป็นได้ 2 ทิศทางแบบนี้เลยนะคะ แต่ยังไงโซนรับยาก็มีผลนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะแบบนี้ เอ้ย มารับยาแน่ๆนะคะ ก็มองพิจารณาใน time frame เล็ก มีการกลับตัวไหมคะ ลงมา sell มาแบบนี้นะคะ ยิ่งทำผลงานนะคะ ก็ลงมาโซนรับยา เอ้ย น่าจะเอาอยู่ ถ้ามอง sell ลงมาแล้วก็ยังมอง buy ตรงนี้กลับขึ้นไปที่ตม.ได้เหมือนกันนะคะ กลับไปที่ตม.ถัดไปเพื่อทำผลงานถัดไปได้เหมือนกันนะคะ จบไปแล้วค่ะ ง่ายมากๆสำหรับ diagonal นะคะ จะมาที่โซนรับยานะ ต่อไปค่ะ terminal ค่ะ terminal ค่ะเพื่อนๆ terminal ชื่อก็บอกแล้วค่ะ อยู่ปลายคลื่นนะคะ อยู่ปลายคลื่น ดังนั้นจะเกิดตรงไหนได้บ้าง ถ้ามีราคานะคะ เดินทาง 1 2 3 4 5 แล้วก็เป็นวัฏจักรราคาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะอยู่ที่ปลายคลื่น ปลายคลื่นคือเขาจะอยู่ลักษณะของ 4 ไป 5 ค่ะ แล้วก็เขาจะอยู่ลักษณะของ B ไป C แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะ terminal คุณสมบัติของเขาค่ะอ้อลืมบอกไป ถ้าเป็น diagonal ด้วยความที่ 1 ยืด4แลบ1เนาะ ลักษณะของการขึ้นของเขาจะขึ้นเป็น V shape ค่ะ เป็น zigzag ขึ้นไปแบบนี้นะ เริ่มต้นด้วย V shape เป็น 1 ยืดแบบนี้นะคะ terminal เริ่มต้นด้วยอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า 1 เขาไม่ได้ยืดนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วอะไรยืดล่ะคะ อะไรยืดนะคะ อะไรยืด ลักษณะของ terminal นะคะ จะเป็นลักษณะของ 5 ยืดค่ะเพื่อนๆ 5 ยืดค่ะเพื่อนๆ 4 แลบ1 เหมือน diagonal เลยค่ะ 1 จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะ เพราะ 3 จะไม่สั้นที่สุดในฝั่งของเทรนด์นะคะ เรามาดู extension ค่ะ กลางที่ 2 ค่ะ ไปที่ 3 ค่ะ และไปที่ 4 ค่ะ 5 นะคะ ถ้าหากเขามากกว่า 100 นะคะ มากกว่า 100 สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่ายาวกว่า 3 แล้วนะคะ ยาวกว่า 3 แล้วนะคะ ยาวกว่าคลื่นที่ไม่สั้นที่สุดนะคะ แปลว่านะคะ เขายาวที่สุดค่ะนะ เขายาวที่สุดนะคะ ถ้ามากกว่า 100 ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เข้าเทอมของ Terminal แล้วนะคะ แล้วก็ terminal นะคะ terminal จะไปไหนนะคะ เจ้า diagonal ไปที่รับยานะคะ แต่ terminal ค่ะ เขาจะเป็น pattern ที่นี่ค่ะ ลงต่ำสุดแบบนี้เลยนะคะ ลงต่ำสุดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาเกิดที่คลื่น4มา5นะคะ4มา5ของคลื่นนะคะ4มา5มันก็จะมีการเดินทางเป็น A B C นะคะ ถ้าเขาลักษณะ terminal นะคะ เกิดที่ B ไป C นะคะ เกิดที่ B ไป C แบบนี้นะคะ ราคาเขาจะลงมาที่ไหนคะ เขาจะลงมาที่ 4 ค่ะ เขาจะลงมาชนะที่หัว 4 ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าด้วยความที่มันเป็น 5 ยืดเนาะ กว่าจะถึงลงมาที่หัว 4อ่ะ ก็เป็นไงคะเพื่อนๆ range ของ TP มันก็จะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะของ terminal ค่ะ จบแล้วง่ายมากๆเลยนะคะ diagonal ค่ะ นี่ 1 ยืดนะคะ4 lag 1นะคะ 3 ไม่สั้นที่สุดนะคะ 3 นะคะ ไม่ยาวกว่า 1 ค่ะ แล้วก็ 5 ไม่ยาวกว่า 3 ค่ะ โดยการวัด extension นะคะแล้วเขาจะลงมาที่โซนรับยาค่ะ เพราะโซนรับยายังไม่ได้มีการแลบกันนะคะ ยังมีราคาที่ค้างอยู่นะคะ ยังมีราคาที่ค้างอยู่ จะลงมาที่โซนรับยาเนาะถ้าเป็น terminal ค่ะ terminal ค่ะ เป็นลักษณะของ 5 ยืดนะคะ วัด extension 2 มา 3 มา 4 นะคะ 5 จะมากกว่า 100 นะคะ extension ค่ะ terminal นะคะ จะต่ำศูนย์นะคะ หลุดตูดนะคะ เป็น pattern หลุดตูดนะ เป็น pattern หลุดตูด ที่ทั้งสองนะคะ ทั้งคู่นะคะ โดยเฉพาะ diagonal นะ เจอเยอะมากๆใน DE นะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดฝั่งขาลงนะโหปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็น diagonal แล้วนะคะ ถ้าเรา sell ลงมาทั้งที่เรามองข้างล่างนะคะ เห็น diagonal แล้วเราอาจจะว่าพักก่อนนะคะ เพราะเขาจะขึ้นไปโซนรับยาที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ได้นะคะ เราก็ต้องรีบออกก่อนประมาณนี้นะคะ เราไปดูกราฟจริงกันค่ะ ไปดูกราฟจริงกันนะคะ อันนี้นะคะเป็น DE นะ เป็น DE เรามาดูราคานะคะเรามาดูราคาตรงฝั่งนี้กันนะคะ ไปดูกับฝั่งนี้กันนะคะ ถ้าราคานะคะเขาชนะตม.ตรงนี้ลงมาได้นะคะ เขาก็จะมีนี่หนึ่งยืดๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งยืดแบบนี้ เฮ้ย เป็น diagonal ได้ไหมนะคะ เป็น diagonal ได้ไหมเนาะแล้วพักตัวเป็น 2 นะคะ ลง 3 แล้วก็เป็น 4 แล้วก็ลง 5 แบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ โซนที่เราวัด extension ค่ะศูนย์มาวัด extension ดูนะคะ เนี่ยมองเห็นก็ 1 ยืดแล้วเนาะ ไป 2 นะคะ แล้วก็ลงมาที่ 3 3 ไม่ถึง 100 นะคะวัด extension อีกค่ะ ก็ 2 ค่ะ ลงมาที่ 3 แล้วก็ขึ้นไป 4 แบบนี้นะคะ ลงมานะคะ 5 นะคะ ไม่ถึง100นะคะ แบบนี้เราก็มองเป็น diagonal ได้นะ แล้วก็มอง buy ได้ มีการกลับตัวสัญญาณกลับตัวใน time frame เล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ buy ขึ้นไปได้นะคะ โซนที่ถ้าเป็น 1 ยืดแบบนี้นะคะ โซนที่ 0 มา 2 เนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ range TP สมมุติเราเห็นแบบนี้ใน time frame ใหญ่นะคะ range TP ของเราก็ปาเข้าไป 9,800 จุดแล้วนะคะ ซึ่งก็เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ไปหาลักษณะ bias buy bias buy แบบนี้ในลักษณะคลื่นต่อไปได้ ถ้าเห็น diagonal นะคะ ทีนี้ diagonal มันก็จะมีแบบนี้อีกนะคะ แบบนี้อีกก็คือว่า ถ้าเห็นลักษณะขึ้นก่อนหน้าเป็น diagonal แล้วนะคะ ปกติการขึ้นไป V shape แบบนี้นะคะ ขึ้นไป V shape แบบนี้ การที่เราถือมันจะเสี่ยงใช่ไหมคะ มันจะเสี่ยง แต่มันจะลดเสี่ยงลงมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราเห็น diagonal แล้วก็มี divergence นะคะ มี diagonal ด้วย มี divergence ด้วยแบบนี้นะคะ เป็น divergence แบบนี้ การที่ขึ้นไป V shape ขาเดียวแบบนี้นะคะ เราก็มอง buy นะคะ ราคาลงมา A B C แบบนี้มอง buy ก็จะมีความแข็งแกร่งในขา buy มากๆนะคะ ไปถึง target เลยนะคะ เร็วมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเห็น divergence ด้วย เห็น diagonal ด้วยนะคะ ขาเนี้ยเรา drop ลงไปใน time frame เล็ก เราก็สามารถที่จะ buy ขึ้นมาได้นะ ที่ TP นี้น่าจะถึงประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมองได้นะโอเคอะไปดู diagonal อีกได้ไหม คือแบบมันเยอะมากๆจริงๆนะคะ เยอะมากๆจริงมาดูตรงนี้บ้างนะคะ มาดูตรงนี้บ้าง diagonal นะคะ ลักษณะของราคาที่เขาขึ้นมานะคะ ราคาที่เขาขึ้นมาเรา mark ตมไว้ปุ๊บแบบนี้นะคะ การขึ้นมานะคะ ขึ้นมาชนะตมให้เราเขาเป็นชุด A ค่ะ ชุด B แล้วก็ชุด C ค่ะ ทีนี้ราคา B มา C นะคะ ราคา B มา C นะคะ เราก็ให้สวิงเขาค่ะ ชนะตมตรงนี้เป็น A นะคะ แล้วก็มา B ค่ะ แล้วก็ขึ้น C เนาะ ทีนี้เราลองโฟกัสที่ราคาของ B มา C นะคะ B มา C นะ ทีนี้อ่ะ B มา C นะคะ เราลองดูนะคะว่า1เอ้ย1ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ รอราคา 2 ก่อนค่ะ แล้วก็ขึ้น 3 แบบนี้ แล้วก็ 4 แบบนี้ แล้วก็ 5 แบบนี้ เอ้ย เป็น 1 ยืดด้วยนะคะ4แลบ1ด้วย แล้วก็ 5 ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาขั้นต่ำนะ ราคาขั้นต่ำก็มาโซนรับยาใช่ไหมคะ0ถึง2แบบนี้นะคะ แล้วก็ประมาณราคาได้ว่า เอ้ย ถ้าเรามามีการกลับตัวนะคะ มันมีการกลับตัวสัญญาณกลับตัวใน time frame เล็กแบบนี้ หรือมีแรงเรียนกลับตัวแล้วนะคะ แบบนี้เราสามารถที่จะ sell ลงมาได้ โดยที่ target ของเขาอยู่ในโซนรับยา อันนี้ก็ตั้ง 5,000 จุดเนาะ 5,000 4,000 5,000 จุดกว่าจะถึงต้นโซนรับยานะคะ diagonal แบบนี้นะคะ ซึ่ง DE แบบเยอะมากนะคะ อย่าลืม 1 ยืด4แลบ1นะคะ 5 ไม่ยาวกว่า 3 นะคะ 3 ไม่ยาวกว่า 1 นะคะ เพราะว่าเป็น 1 ยืดเนาะอ่ะไปดู terminal มีไหมนะคะ Terminal มีไหม Terminal มีไหม เอ๊ะ เมื่อกี้หา terminal ไว้ให้เพื่อนๆ 5 ตัดไว้แล้วนะคะ ตัดไว้ให้เพื่อนๆแล้ว อยู่ไหนนะ ตรงนี้เป็นรูปที่ระบายไว้ ระบายไว้ โอเค <laughs> เกือบไม่เจอนะคะ เกือบไม่เจอ อ่ะ มาดูราคาตรงนี้นะคะ มาดูราคาตรงนี้ค่ะ นี่เขาชนะคู่ต่อสู้เขาลงมาแบบนี้นะคะ เขาลงมาแบบนี้เนาะ หลังจากที่ชนะแล้วนะคะ เราให้เขาเป็นชุดแรกเนาะ เป็น 1 นะคะ พักตัวเป็น 2 นะคะ ลงมาที่ 3 แล้วก็ขึ้น 4 แล้วก็ลง 5 นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ 1 มันไม่ค่อยยืดนะคะ 3 มันก็ยาวเนาะ 5 มันก็ยาวด้วยนะคะ ลองวัด extension ดูนะคะ ราคานะคะ extension เนาะ extension ก็วัดจาก 2 มา 3 แล้วก็มา 4 นะคะ นี่นะคะ 5 ของเขานะคะ 5 ของเขามากกว่า 100 นะคะ มากกว่า 100 ก็คือเขายาวกว่าคลื่น 3 นะคะ เขายาวกว่าคลื่น 3 นะ 3 มากกว่า 1 ไม่สั้นที่สุดนะคะ อันนี้มันก็ได้คุณสมบัติของ terminal แล้วนะคะ คุณสมบัติของ terminal ก็คือตัว 5 ยืดนะ 4 ขึ้นไปแลบ 1 ก็แลบเยอะเหมือนกันนะ 4 แลบ 1 นะคะ สิ่งที่ terminal เขาจะทำนะคะ สิ่งที่ terminal เขาจะทำนะคะ เขาจะไปที่โน่นเลยนะคะ เขาจะไปที่หลุดตูดนะคะ ก็คือหลุดศูนย์นะคะ ราคาเขาจะหลุดศูนย์นะคะ เพื่อลองดูกันค่ะว่า terminal อันนี้เขาจะทำผลงานหลุดศูนย์ไหมนะคะ โอ้โห ลงมาอีกค่ะ ลงมาอีกค่ะ ระดมทุนใหม่ค่ะ โอ้โห ลงมาสักโซนไกลเลยนะคะ ระดมทุนใหม่ค่ะ ระดมทุนใหม่นะคะ นี่ไม่ใช่ตอมอนะคะ โน่นคือสิ่งที่เขาจะไปนะคะ เขาต้องหลุดศูนย์นะ เขาต้องหลุดศูนย์ของคลื่นนะคะ 5 ยืดนะคะ 4 แลบ 1 นะคะ terminal นะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย <laughs> เกือบหาไม่เจอ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ terminal นะคะ เพื่อนๆดูสิ ขนาดอันนี้ time frame 5 นาทีนะ แต่ด้วยความที่มันกว้างอะ 3,000 กว่าจุดนะคะ 3,000 กว่าจุด เพื่อนๆลองหา pattern แบบนี้ดูนะคะ terminal แล้วก็ diagonal นะคะ ใน DE นะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ